เจ้าก็ขอสวัสดีเจ้า เจ้าก็คือนางสาวไพรัตน์พันวิไลผู้ใหญ่บ้านบ้านเวียงจอมจ้อ หมู่ที่ยี่สิบบ้านเวียงจอมจ้อเป็นหมู่บ้านต้นแบบในการ คัดแยกขยะ ในชุมชนรวมถึงบ้านเวียงจอมจ้อเป็นหมู่บ้าน ที่ใจธงเขียว ทั่วหมู่บ้าน ซึ่ง ทางคณะกรรมการหมู่บ้านรวมถึงประชาชนในหมู่บ้าน ได้ทำการจัดตั้งธนาคารขยะขึ้นในหมู่บ้าน ซึ่งโดยมีวัตถุประสงค์เพื่อลดปริมาณขยะ และคัดขยะจากต้นทางรวมถึงสร้างความรู้ให้กับชุมชนเกี่ยวกับ มูลค่าของขยะรีไซเคิลต่างๆในหมู่บ้าน ซึ่งเป็นที่ไปที่มาของการจัดตั้งธนาคารขยะ ในชุมชนบ้านเวียงจอมจ้อ ซึ่งบ้านเวียงจอมจ้อก็ได้ตั้งคณะกรรมการ ด้านต่างๆในการบริหารจัดการธนาคารขยะในชุมชน ซึ่งก็ประกอบด้วยทางนายกเทศมนตรีเทศบาลตำบลเวียงเทิงเป็นที่ปรึกษา และก็จะมีทางผู้ใหญ่บ้านเป็นประธานคณะกรรมการ รวมถึงคณะกรรมการด้านต่างๆ ซึ่ง จำแนกไว้ ห้าด้านด้วยกัน ซึ่งก็มีคณะกรรมการ ฝ่ายลงทะเบียนสมาชิกและบันทึกข้อมูล และคณะกรรมการฝ่ายการเงินและการบัญชี คณะกรรมการ ฝ่ายจัดซื้อจัดขาย คณะกรรมการฝ่ายประชาสัมพันธ์ คณะกรรมการฝ่ายติดตามและประเมินผลเพื่อขับเคลื่อนธนาคารขยะในหมู่บ้านชุมชนเวียงจอมจ้อให้บรรลุตามวัตถุประสงค์นะเจ้า ทางคณะกรรมการหมู่บ้านก็ได้ทำการตั้งจุด รับบริจาคขยะรีไซเคิลไว้ที่ห้องประชุมของหมู่บ้าน
ทางป้าเพียนก็ได้ แนะนำเจ้าบ้านว่าเวลาบริจาคขยะกับมามาจุดนี้นะเจ้าเพื่อจะนำคัดแยกเอาไปขายเข้ากองทุนของหมู่บ้านนะเจ้า